สิพาอ่อมปลาดุกพี่น้อง อ่อมปลาดุกใส่บักบวบครับ ใส่เกลือก่อนเลยพี่น้อง ขั้นแรก หยอดเกลือลงไปเลยครับ อันนี้สูตรเจ้าของเองครับ น้ำปลาร้าครับพี่น้อง น้ำปลาแดกนี่แหละ ใส่ลงไปก่อนครับ ขั้นแรก อันนี้เทียมพริก หัวไข่ กระเทียม ใบมะกรูดที่ตำไว้นะครับพี่น้อง คนๆ ให้เข้ากันครับ พอคนแล้วสิมาค้างหม้อครับ ค้างไฟรวน รวนจักคราวก่อนครับพี่น้อง
แป้งนัวลงไปครับพี่น้อง ต่อด้วยน้ำปลาครับพี่น้อง หยอดน้ำปลาลงไปครับผม พอปลาได้ที่แล้ว เราก็เทบักบวบที่เราหั่นไว้ซอยไว้ลงไปครับ พอบักบวบได้ที่แล้ว เราก็ใส่ผักชีลาวครับ ต่อด้วยผักกะแยงลงไปเลยครับพี่น้อง พอใส่แล้วเราสิปิดฝาไว้จักคราวครับพี่น้อง ให้มันหอม ตบท้ายด้วยข้าวคั่วครับพี่น้อง เพื่อความหอมครับ นี่เลยครับพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บบ่ครับ